หลังจากที่เราได้สาธิตการตอนกิ่งไปในคลิปที่แล้ว สำหรับคลิปนี้รายการเกษตรลงมือ จะพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการทำตุ้มตอน หรือถุงตอนสำหรับตอนกิ่งไม้กันครับ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ขุยมะพร้าว สอง อุปกรณ์สะเด็ดน้ำ ซึ่งการสาธิตผมจะใช้ฝาชี ซึ่งเป็นภาชนะที่มีรู และภาชนะรองรับน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำไหลเลอะเทอะเปรอะปะนะครับ สาม น้ำ สี่ ถุงร้อน ผมเลือกใช้ขนาด ห้าคูณแปด ครับ และสุดท้าย เชือกฟาง วิธีการนะครับ ให้เราเติมน้ำจนท่วมขุยมะพร้าวนะครับ เติมไปท่วมเลยนะครับ จากนั้นให้แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้น้ำเขาเนี่ยซึมนะครับ เข้าไปในอนูของขุยมะพร้าวเลย หลังจากที่เราแช่ไว้เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการสะเด็ดน้ำจากขุยมะพร้าวนะครับ โดยเทลงไปในภาชนะที่มีรูนะครับ และขยำนะครับ ขยำไม่ต้องแรงครับ พอให้มีน้ำชุ่มนะแต่ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ ขยำแค่นี้พอแล้วครับได้แล้ว จากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราได้นะครับขุยมะพร้าวที่มีความหมาดแล้วเนี่ย ให้เรานำบรรจุใส่ถุงนะครับ ซึ่งผมเลือกใช้ขนาด ห้าคูณแปด บรรจุให้เต็มปากถุงเลยครับเมื่อใส่จนเต็มปากถุงแล้วเราก็กดลงไปนะฮะจากนั้นก็ผูกปากถุงด้วยเชือกฟางแบบนี้ครับเท่านี้ก็จะได้แล้วครับถุงตอนนี่
อยู่ใกล้ๆนะครับ
ครับสำหรับคลิปการทำตุ้มตอนนะฮะก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ